เราครับเป็น
โอ้โห
นักบูนะละครของเราออกจะแนวบูบูหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะ
ออกแนวบูอุ้ยตายเป็นอะไรเคล็ดเหรอ
เบ่งมาก
ตะคริวตะคริว
ตะคิว
ตะคริวเหรอ
เคล็ดนะสิ
นี่ถือว่าเขาเป็นพระเอกนักบูนะครับ
นักบูรุ่นล่าสุดที่ยังเหลืออยู่แล้วไม่ต่อจากนี้ไม่มีแล้วนะ
น่าพูดมาได้ผีสิงนะเนี่ย
ผีสิงเลย
ผมก็ผีสิงเหมือนกันพอคุณเตะปั๊บวิญญาณเหรียญเจียเข้าเลย
คุยกันอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ยุคแบบคุณมิตรชัยบัญชายุคคุณลือชัยอะไรเงี้ยเลยนะฮะสมัยก่อนพระเอกจะต้องบึกบึนแข็ง
โอ้ บึกบึ้น
ทันไหม
แรง
ใช่
ทันไหม
ก็ทัน
ไม่ทันนะ
เหมือนกันนะทันแต่ผมเด็กๆ
มิตรต้องคู่กับเพชรรา
คู่ของคุณเพชรราโอ้สมบัติ
อรัญญาต้องคู่กับสมบัติ
ครับ
บินต้องคู่กับพันนา
มา
ทำไมคู่ผิดหรือเปล่า
แม่ประวัติเขา
ผิดคู่
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้บินพันนาคนก็นึกว่าพันนาคงโอ้โห
นางเอก
สวยงาม
นางเอกแน่นอนเลยพันนามา อีไรเหรอพันนา
คืออย่างนี้มันเป็นหนังบู๊ที่ว่า
พันนา
เล่นกันด้วยกันมากโอ้โหเป็น 20 แล้ว10
ครับ
อ๋อเล่นคู่กันบ่อยใช่ไหม
เรื่อง บินพันนาบินพันนานี่จะได้กันว่าถ้าเป็นบินพันนาปุ๊บต่างจังหวัดจะชอบมาก
บินพันนา
ชอบมาก
ชอบ
โอ้โห
เลยบิน
วิดวิวกันเอาบูแต่มาคุยเรื่องหนังบูที่เขาเสี่ยงตาย
บู๊กันสนุกสนานนะ
โอเค
มาดีกว่า
หนังบูนี่ต้องเสี่ยงหนังไทยเนี่ยแปลกอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วทำไมหาสตันแมนหรือหาอะไรไม่ค่อยได้นะ
น่ากลัว ไม่ได้เดี๋ยวโดนว่าก็คุณมิตรที่เสียชีวิตไปก็เพราะว่า
ฮะ อย่างนี้
ต้องเล่นเองนี่แหละ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าเราเล่นแล้วรับตังค์จากคนจ้างเราแล้วใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าก็ต้องมาเสียเงินจ้างซันแมนอีกเรารู้สึกว่าเราไม่รับผิดชอบตรงนี้
ครับ
ไม่จริง
ไอ้เพียงที่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราทำได้เว้ยให้ คนจ้างเราเห็นว่าเฮ้ยบินแม่งทำได้เว้ย
รู้สึกโก้เก๋ไป
รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องหน้าเอามันอีกเว้ย
แล้วทางนี้ไม่รู้เหรอว่าสตันแมนเขาดักแทงคุณอยู่ตอนกองถ่าย
ไม่
มาเล่าเรื่องหนังเรื่องแรกของคุณบินเขาดีกว่า
เอาเรื่องคนดิบก่อน
คนดิบ
นี่คนดิบเป็นไร
ประสบการณ์เกี่ยวกับหนังบูเรื่อง
ประสบการณ์
นี่
คนดิบไหนลองเล่าสิบ้าง
เกี่ยวกับหนังบูเสี่ยงตาย
เล่นกับคุณฉัตรชัยเปล่งพานิชเป็นเรื่องแรกที่ประกบกันพระเอกโอ้โหสองคนประกบกันเรื่องแรกเลย
ชัดชัยนี่ก็ชอบบูนะ
แบบตีใหญ่ตีใหญ่
ผมในเรื่องเนี่ยถ้าโดนพระอาทิตย์ส่องที่หัวเนี่ยจะเป็นคนบ้าเป็นอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันคลั่งไงมันคลั่งอะไรเงี้ย
แบบหนังฝรั่ง อ๋อมันคลั่ง
แล้วก็อาจจะเป็นคนโรคจิตนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพอดีตัวเองเนี่ยต้องโดน ไปที่หน้าผาต้องกระโดดหน้าผาไงแต่เมืองกาญนะหน้าผาที่สูงที่สุดเลยอ่ะผมเล็งรถตึก15
แถวไหนครับแถวไหน
ชั้นแน่นอน
โอเค
เริ่มแรกผมก็
แล้วเป็นไง
บอกไอ้หาไม่เอาเว้ยมันสูงมากใส่ปั๊บผู้ร้ายมันต้องมาถีบ
เปี้ยง
ผมต้องเอื้อตกไปในหน้าผาอย่างนี้
แล้วลงไปเลยเงี้ยเหรอ
อ๋อในเรื่องคือผู้ร้ายจะถีบจะฆ่าคุณว่างั้นเถอะ
จะฆ่าผมไง
ถีบลงหน้าผาไปทางด้านล่างหน้าผาเป็นอะไร
เอาถีบลงหน้าผา เป็นน
เป็นผาสิ
เป็นน้ำนะเป็นน้ำ
้ำ แล้วข้อสำคัญนะมันเป็นหน้าผาแล้วมันเป็นชะง่อนหิน
จริงๆแล้วแบบตัวมันเล็กๆมัน
น่าจะถ่ายหรอก
ไม่ได้ตอนนั้นมันแบบว่าคุณชาวมีคุณสุดนี่บอกไม่ได้บอก
ไม่เห็นเป็นคุณนะ อ๋ออาชาว
ชาวบอกเฮ้ยบินมึง
เพราะว่ามัน
เซนี้แม่งโชว์มึงเลยนะต้องเอาให้ได้บอก โหชาวมันสูงมากนะใช่ใช่
มันสูงถ้ามันสูงทำไมไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยน
เฮ้ยไม่ได้ลำแรกเราบอกเอาหน้าบินนะโถมันสูงมากเลยเกิดเป็นอะไรไปอ้าวแกมันยั่วอ้าวตันแมนมา
ฮะเอาสตันแมนมา
ตันแมน
สตัน
เดี๋ยวก่อนชาวขอกินเหล้าก่อน
ใครจะกินใคร
สตัน
สตันแมน
กินสตันแมน
แมน
ขอกินเหล้าหน่อย
ย้อมใจเหล้ารู้สึกประมาณแบนหนึ่งครึ่งหนึ่งอะครึ่งแบน
ย้อมใจย้อมใจ
ยอมใจ
กิน
ดึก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 
เหล้าอะไรแบล็คแคทหรือเปล่า
แบ็คแคท
ตอนนั้นยังไม่มี
อ๋อ
เหล้ายังไม่หมดกินเหล้าต่อกระทั่งเหล้าหมดแล้วไม่กล้าโดด
อ๋อ
เอา เสียเหล้าไปเป๊กหนึ่ง
สตันแมนยังไม่กล้าโดด
ดันแมนยังไม่กล้าแต่บิณฑ์
ยังไม่กล้าเลยอ่ะ
บรรลือฤทธิ์
อาชาวเขานี้เลยโอ้ยอะไรว่าไม่กล้าโดดแล้วบินเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อ2 เดือนก่อนที่แล้วเนี่ยสรพงษ์มาโดดแล้วเรื่องคู่หู
ครับ
อ๋อ
แล้ว บอกอย่างนี้เลย
บลัฟกันหน่อยบลัฟกันหน่อย
โอ้บอกนี่ผมรู้สึก เฮ้ยสรพงษ์โดดได้เหรอวะ
อ๋อ
แล้วทำไมบินโดดไม่ได้ไม่ยาก
หน้า เลือดขึ้นหน้าเลย
อาชาวผมโดดเอง
ว่าแล้วโอเค
เอาอาชาวผมพร้อมเลย
อ่ะ
ก็ตอนแรกก็อธิษฐานกัน
นี่ โดนกี่คนโดนกี่คน
โดดคนเดียว
คนเดียวเลยแล้วสแตนแมนไปไหน
คนเดียวโดดเลย สตันแมน
เมาแล้ว
เมาน็อกแล้ว
เมาหลับเมาหลับเมาหลับ
ล่อไปแบนหนึ่งแล้วอ่ะ
ผมก็ท่องเลยอธิษฐานหนึ่ง
สแตนแมน โอเคแล้วไงถ้าผมสนใจ
เฮ้ย บินโดดบินโดด
บินโดดบินโดด
ไอ้กล้อง
ไอ้กล้องเตรียมไว้
สองตัวเลย
สองตัว
กล้องล่าง
จับไว้
จับหน้าอีกตัวอยู่ข้างๆด้านข้างเห็นเลยเห็นเลยเห็นหน้าบินพุ่งพุ่งเอี้ยออกไปเลย
ให้เห็นมาเลยว่าว้าลง
ลงไหม
ก็เอาลงสิบอกว่าสรพงษ์โดดได้นี่
อ๋อ
ฆ่าได้ยามไม่ได้
มันไม่ได้จะพูดคำนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เอา กล้อง
กล้อง
action
action
แม่งถีบอู
ใครถีบอ๋อเขาถีบ
้ เขาถีบ
เดี๋ยวแล้วมัดมือด้วยเหรอ
ผมทำท่าไงทำท่า
อ๋อทำเป็นว่ามัดมือนะ
ถ้าโดดพุ่งไปแล้วก็เนี่ยเชื่อไหมครับท่านผู้ชมเชื่อ ผมช็อกกับอากาศ
เหรอ
อ๋อสลบเลยเหรอ
ถีบไปเนี่ย ช็อก
แล้วคุณก็อ้าว
ลง อย่างเงี้ยแค่นิดเดียวผมไม่รู้สึกตัวอะไรแล้ว
เหรอ
ผมเหมือนไม่รู้สึกตัวเหมือนกับคนตายเหมือนอะไรแล้วแต่ไปรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยอะไรไหมอยู่ใต้น้ำเลย
ที่ไหน
ต
ผมรู้สึกตัวูปุ๊บ
มลง
เฮ้ยอยู่ในน้ำเดี๋ยวรีบ ทะลึ่งขึ้นมาเลย
โอ้ทะลึ่งเลย
มา
นี่นะครับ
ตั้งแต่นั้นมาทะลึ่งเลย
ทะลึ่งมาตลอด
คนเราว่าบางครั้งทะลึ่งไม่ดีดีนะทะลึ่งแล้วรอดตาย
โอ้เรื่องเป็น
ไม่ใช่ครับ
นี่
อย่างนี้นะ
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าทะลึ่งพรวด
ทุ ทะลึ่ง
อ๋อ
พูดขึ้นมาโอ้โหผมเกือบหายใจไม่ทันนะแบบ
ถ้าหายใจไม่ทันนี่ต้องเป็นไง
ตายสิมันจะน็อกมันจะช็อก
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ยแต่ตายใหม่ๆไม่เป็นไรเป่าตูดก็ฟื้น
แต่คน
คน
น้ำลายกระเด็นเขาชอบ
เสร็จปั๊บรถเรือหางยาวมาเลยโอ้โหดีใจมาก
ใครฮะใคร
เรือหางยาวมารับ
อ้าวข้างล่างเขาต้องมีรปภ.
อ๋อ
มารับเสร็จขึ้นมาเรือไม่ต้องเกาะแน่
เกาะตรงไหนเกาะตรงไหน
เกาะข้างเรือ
เก่งไงทำ
อ๋อ
แต่ตัวยังอยู่ในน้ำอยู่นะอ๋อเกาะข้างเรือ
เก่ง ไม่
ถามจริงว่าทำไมเกาะมา
โชว์โชว์โชว์ นี่เสร็จแล้วนะ
บ้าจังเลยฟังตั้งนาน
เรื่องนี้ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ผมมาถ่ายสอนอนี่ผมมาถ่ายสอนอนะเจออาลอง
อะไร จะลองเข้ามาก็ดี
เขามูคดีเป็นนักพากย์เรื่องคนดิบ
อ่ะฮะ ครับ
ไอ้บินมันโดดได้ยังไงวะกูพาก ขาลงมาใจยังไม่ตกน้ำเลย
โอ้ถ้าเกิดกระโดดลงไปแล้วมันไม่ลงน้ำมันเป็นลงชะง่อนหินเธอทำไง
โอเค
ผมก็ตายแต่ช่างงอนหิน
ได้
แล้วทำไมถึงนึกไงไปเล่น
ก็นี่ไงบอกสรพงษ์โดดได้
นี่ จะบอกความจริงให้วันก่อนพี่เอกสรพงษ์มารายการเรานะฮะเล่าเรื่องว่าเนี่ยคุณบินก็ไปโดดหน้าผาก็ถามแกวันนั้นบอกพี่โดดป่ะครับบอกฝากบอกบินด้วยพี่ไม่เคยโดดนะ
เห็นไหมแล้วทำไงอ่ะ
เขาต้องการบอกเฮ้ยท็อปโดดเลยพี่เอกสรพงษ์โดดมาแล้ว
อันเนี้ย
ครับ เหรอครับ เอาวะโดดกระโดดพี่เอกยังโดดถามจริงพี่เคยโดดไหมครับน้ำตกเคสุวัต
เขาหลอกผม
โอ้ยไม่ดีหรอกแบบนี้
อาเชาเดี๋ยวก็หลอกผมไง
นี่
ไม่ใช่หรอกไอ้แค่โดดแค่นี้แบบว่า คือคนทำใจไม่ได้อย่างผมเนี่ยผมใจแข็งผมเคยถ่ายหนังเรื่องนึงถ่ายกับ
ฮะ โอ้คุณเคยโดดเหรอ
เคยโดดหอไอเฟลด้วย
โอ๊ย หอไอเฟลเลยนะ
ไม่เดี๋ยวนะหอไอเฟลเขาให้ขึ้นเหรอ
ฮะ ช่วงนั้นเป็นเทศกาลอะไรไม่รู้เขาให้ขึ้นไป
ขึ้นไปทำไม
ผมก็ค่อย ไปถ้าเป็นตึกก็ประมาณ300ชั้น
โอ้
ไม่งั้นละแม่ถ้าผมไม่ตื่นก่อนผมต้องโดดแน่
นี่คนเราเนี่ยเวลาเรามีอะไรที่มันคับแค้นใจหรือว่าเจ็บปวดหรือใครทำอะไร
แม่อย่างแรก
เราต้องคิดถึงแม่ถึงพ่อมาก่อน
ใช่
เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลยแหละ
แม่ มันปวด แล้วไม่มีใครมาดูแลเรานอกจากแม่กับพ่อ
ใช่ใช่ใช่
นี่เรื่องจริงนะเราจะคิดถึงแล้วเรารู้สึกเราร้องไห้เลยแบบ
เหมือน
เมียยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ใช่แต่คนที่กำลังอาการจะปางตายนึกถึงอย่างแรกคือต้องแม่ก่อนเลยเหมือนพ่อผมเนี่ยพ่อผมตอนนั้นเป็นลมแก
พ่อแม่
ครับ
นึกถึงเลยพอแค่หายใจไม่ออกตีขึ้นมาปุ๊บแกนึกพูดออกจากปากกันเลยแม่โขงจะบอก
แม่ เนี่ยนึกว่าจะสร้างสรรค์ซะหน่อย
ไม่ใช่พี่แม่เขาอยู่ฝั่งโขง
ครับ
อ๋อ
แม่
จะสร้างสรรค์ซะหน่อย
ผมเนี่ย คือแม่ของพ่อผมเนี่ยคือว่าไปธุระที่ฝั่งโขง
บวชนานหรือยังเขาบวชนานหรือยัง
โอเคโอเคต่อไปไม่พูดแล้วโอเค
ไอ้บ้า
เหลือเกิน
โอเคเรามาเข้าเกมกันดีกว่าวันนี้นะครับด้านหลังมี
มา
แผ่นป้ายใครก็ได้หนึ่งคนนี่
บัสเนี่ยเหรอ ให้มัมดีกว่า
ให้คุณหม่ำนะครับ
มาอ้าว
บัสนี่ให้หม่ำนะครับให้คุณหม่ำเต็มที่เลยสองลูก
อีซี่คอเนี่ยให้หนูอ๋อนี่
ให้ผมนะ
อันนี้ก็ต้องเป็นของตัวเอง
ผมเอาคอสโม
โอเค
อ้
เดี๋ยวเปิดเอาใครก่อนครับ
าวต้องถือว่า
เปิดใครก่อน
คอสโมเปิดใครก่อน
หนูเหรอโอเค
เดี๋ยว เปิดหนูก่อน
เปิดคุณหนูก่อนนะเปิดคุณหนูก่อน วาลาซิมุไถอ้าวโอ้โล่งเลยครับคุณหนูครับ ยังโล่งอยู่ครับ
แบบเก่า แบบเก่าหนู แบบเก่าเลยหนูเอ้ย
ไม่มีเก่า คุณหนูมีลูกเดียวคุณหนูมีลูกเดียว
ดวงดีขายขี้ก็รวยคนดวงสวยขายหวยก็เจ๊ง
ใครต่อไป
อย่ามั่นใจมันมีบวกอีก
อะไรนะ
มีบวก
พ่ออีกากี
มา
เอามาเปิดก่อน
โอเคอ้าวดูคุณหม่ำบ้างเลยครับ คุณหม่ำนี่มาเร็วนะฮะอย่างนี้มาเร็ว เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวนี่ ไม่มีหมด
อ่า
หมด หมด หมด
เออ
หมด
หมดจ๋าหมด
อ้าวโหดวงดีมาเหลือสองคนเนี่ย โอ้ดวงดีไง
เอาไป คุณท็อปก่อนโอเคคุณท็อปก่อน
เหลือตั้ง14 ใบเนี่ย
เหลือ 14ใบคุณเอ้ยเหลือ 13 ใบนี่ของคุณท็อปนะครับ
14 ลูก โอ้
ไปลูกแล้วลูกแล้ว
นี่
ลูกแล้วแล้ว
พ่อมันนี่ลูกเดี๋ยวจะมีหลานกับเหลนตามมา
ไปอย่าดึงไว้สิอย่าดึงไว้มาเอามือดึงไว้ไป
เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว
อ๋อ โอ้
11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ลูก
เยอะมาก
ของผมต้อง2นะของผมต้อง2นะของผมต้อง2เพราะรวมกันจะได้17 1 2ลูกนะครับ
มีแค่นี้
2 ลูกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็
โอ้โหเลือกเองเลยนะ
เลือกเอง
เลิกเองด้วย
ไม่มีใครกำหนดเลยนะเลือกเองเลยนะสรุปแล้ววันนี้คุณหม่ำนะครับ
3
3คุณหนู
1
1ผม
2 และคุณ
2พี่ตั๊ก 1นะครับแต่คุณบินวันนี้
มีถึง11 ลูก
นี่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า
เห็นไหม ดังขึ้นเรื่อยๆนะ
รายการเราจะรุนแรงขึ้นทุกครั้งทุกครั้งไป
เห็นไหม
ผมประทับใจมากเลย
เราต้องคอยหลบ
ชอบใช่ไหม
บุ้มให้มันกระจายมางี้ใหม่ๆมา
นี่ไปดูไปดูมาตกลงไม่ใช่รายการระเบิดเถิดเทิงนะมันจะเหมือนหนังสงครามเข้าไป
มาวันนี้เราต้อนรับพระเอกหนังบู
หนังบูให้มันรู้ซะบ้าง
ว่าย
โอเควันนี้นะครับถ้าถามว่าคุณชนะหมายความว่ากลับไปบ้านกลับบ้านเป็นตัวสะอาดไปอย่างนั้นเถอะ
ถ้าตัวสะอาดปุ๊บนะไม่โดนอะไรเลยนะคะ
ครับ
ทอง5 บาทจะเป็นของผมทันที
ไม่ใช่อาจจะได้ไปเรื่อยๆอาจจะไม่ถึง5 บาทหรืออาจจะถึงก็ได้
เพราะว่า
เฮ้ยอะไร ช่วงนี้ต้องระวังตัวเป็น
ถ้าตัวสะอาด
โอ้ยเย็นดีนะเย็นเย็น
เจ้าเพศ
ยังไม่เปิด
ยัง
โอ้ยังไม่เปิดเลยเหรอโทษมันเย็น
นี่
นี่จะมอบให้
คุณจะมาแย่งผม
นี่
ถ้าตัวสะอาดกลับบ้านไป
เล่นหนังตลก อ่ะคนแรกเลยที่จะเข้าไปในโดมระเบิดของเรานะครับอันไหนดีครับ
ใครเลือกใครเลือก อะไร